แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
แล้วมึงไม่เชื่อมึงยกมือไหว้ทำไมคะ
อืม ก็กูเป็นคนไทย
เจ้าแม่คะ ถ้าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ หนูขอให้เจ้าแม่เนี่ยทายเลข ซี เอ็ม ซี ที่อยู่ในมือหนู ออกมาให้ตรงกับที่หนูคิดด้วยนะคะ
ว้าย
ว้ายน้องเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงโอ้ยศักดิ์สิทธิ์เหรอ
แล้วกูจะรู้ได้ไงมึงคิดเลขอะไรอิงกี้ คิดแล้วเขียนใหม่ใส่อีกรอบ
จูจี้
โอ้ย พอค่ะ มา กูเอง ถ้าเจ้าแม่มีจริงนะคะ ขอให้หนู ใช้นิ้วก้อย ยกช้างตัวนี้ขึ้นด้วยเถอะนะคะ
ฮะ
โห โห มึง กู ยก ขึ้น
กล้ามปูดขนาดเนี้ยช้างจริงมึงก็ยกขึ้นค่ะ
เจ้าแม่คะ ถ้าเจ้าแม่มีจริง ขอให้น้ำซ้ายหนูเหม็นได้เถอะ เป็นไงเหม็นไหมมึง
เหม็นเหม็นสิ โห แม่ง มึงมันเหม็นอยู่แล้วหรือเปล่า
งั้นเอาใหม่ ถ้าเจ้าแม่มีจริง ขอให้น้ำซ้ายหนูหายเหม็นได้เถอะ โอ้
โอ้ยไม่เอาแล้ว เก็บหน้ามึงลงไปเลย อ๋อ
ถ้าพวกหนูคิดว่าจะมาท้าพิสูจน์ พวกหนูก็จะไม่ได้อะไรกลับไปหรอกนะจ๊ะ พี่ชื่อเม็ดทับทิม หรือเรียกสั้นๆว่า พี่เม็ด พวกหนูมีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ
เออ คือ หนูอยากรู้นะคะว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมคะ
เจ้าแม่ ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับพวกหนูนะจ๊ะ พวกหนูต่างหาก ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าแม่
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรเหรอคะ
ศรัทธาไงจ๊ะ คนเราเดี๋ยวนี้ คิดเป็นเหตุเป็นผลมากเกินไป ต้องเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ถึงจะยอมฟัง ถ้าหนูตั้งแง่ตั้งแต่ยังไม่ได้ลอง จะรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ว่าเจ้าแม่ ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
สา
สาธุ
ธุ
พี่คะ แล้วพวกหนูต้องทำไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะ ห้าคูณเจ็ด หนึ่งพัน บาท หรือว่าถ้าไซส์ใหญ่กว่านั้นเป็น สิบสองคูณสิบหก สองพันห้าร้อย รับไซส์ใหญ่ไปเลยไหมจ๊ะ
มันก็คงศักดิ์สิทธิ์จริงแหละพวกมึง ไม่งั้นเราคงไม่ซื้อมาหรอก
เราอาจจะโดนป้ายยาก็ได้นะ ยังไม่มีอะไรยืนยัน
มึง แต่กูรู้สึกจริงๆนะ ว่าเจ้าแม่กำลังโอบกอดกูอยู่อะ
จงรักจงหลง จะใช้เวทมนต์ทำให้เธอสนใจ จงหลง ด้วยเล่ห์ด้วยกลก็จะคว้าเธอมา Make you mine แม้จะต้องใช้คาถาท่องในใจไว้ว่า Abracadabra Abracadabra Abracadabra.